คือถามว่าจริงแล้วทีม ทีมกู้ภัยต่างชาติคืออะไรนะจริงแล้วมันเป็นเขาเรียกเป็นมาตรฐาน ยู เอส เอ อา ยู เอส เอ อาร์ ก็คือ Urban Search and Rescue Urban ก็คือเมือง Search ก็คือค้นหา Rescue ช่วยชีวิต มันก็เป็นทีมที่มีการสอบ มาตรฐานต่างๆใช่ไหมแล้วก็เป็นทีมที่มีเครือข่ายร่วมกันทั่วโลก มันมีสามระดับก็คือ Heavy Medium และก็ Light Heavy นี่คือเก่งสุดเป็นสุดยอดของโลกก็มีอยู่ไม่กี่ประเทศที่เป็น Heavy ใช่ไหม Heavy เนี่ยสามารถเคลื่อนที่ได้ภายใน เจ็ดสิบแปด ชั่วโมงหลังจากเกิดเหตุ แล้วก็สามารถทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้ต่อเนื่องกันในในสองประเทศ เพราะตามหลักเนี่ยเขาก็จะมาเป็นทีมที่มาช่วยในช่วงต้นที่มีการเอ่อ rescue ในการใช้เครื่องมือต่างๆนั้นทีมที่มาเนี่ยเขาก็ได้มาช่วยเรา เจ็ด วันนะแล้วก็เต็มที่แล้ว แล้วก็ได้ได้ให้ข้อมูลได้ทำข้อมูลต่างเขาถ่ายให้เราเสร็จเรียบร้อยเขาก็ถึงเวลาก็ต้องถอนตัวคือตามหลักการนะไม่ได้มีอะไร แล้วก็เขาเองต้องไป standby เพราะอาจจะมีที่อื่นที่ต้องไปเช่นอาจจะต้องไปเมียนมาอะไรต่อนั่นก็เป็นปกตินั่นก็คือทีมระดับโลก และทีมนี้อย่างที่บอกเป็นทีม heavy คือทีมที่เก่งที่สุดในโลกแล้วนะก็ก็ก็ดีที่จะได้ความช่วยเหลือ แล้วก็มีความได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆร่วมกันนะครับ
การถอนภารกิจไปครั้งนี้ไม่ได้ทำให้ภารกิจต่อไปหลังจากนี้มันจะยากขึ้นใช่ไหมอาจารย์
ไม่หรอกเพราะว่าได้คุยกันวางแผนด้วยกันหมดแล้ว ก็นั่งคุยเขาทุกคืนอ่ะว่าเออทำยังไงท่านก่อนที่จะทำก่อนที่จะถอนก็วิเคราะห์กับเรานะเมื่อคืนเที่ยงคืนคุยกันแล้วก็วันนี้ก็นั่งคุยกันว่าควรทำอะไรต่อเขาก็แนะนำอย่างที่บอกมีทหารมีไอ้ตัวรถถังก็คือตัวเครื่องจักรกลลุยแล้วก็ทหารราบตาม แล้วก็แต่ว่าก็ยัง contact กันอยู่ตลอดเพราะฉะนั้นก็คงไม่มีปัญหาอะไรแล้วก็ผมว่ามันก็เป็น แนวปฏิบัติทั่วโลก ก็เป็นเครือข่ายของ USAR ทั่วโลกที่พอมีเหตุก็ต้องไปช่วย อย่างเราเองที่อื่นมีเหตุเราก็ส่ง USAR เราไปช่วย แต่ USAR เราก็ต้องพัฒนาต่อนะเพราะเรายังไม่ถึงขนาด heavy นั้นไอ้ heavy นี่คือเก่งมากๆเลยประสบการณ์แบบ เอ่อก็ช่วยช่วยให้เราทำงานได้ได้ง่ายขึ้น
อิสราเอลถือว่ามีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องกู้ภัย
นะ คือจริงแล้วเราไม่พูดชื่อประเทศแล้วนะเพราะว่ามันมาเป็นนานาชาติอ่ะผมว่าเขาก็เชี่ยวชาญอยู่แล้วเพราะว่าเขาอย่างที่บอกพอเป็น heavy ได้เนี่ยมันต้องมีการสอบมีมาตรฐานอะไรที่ที่ดีอ่ะระดับโลก ก็ทำให้เราได้ความรู้แล้วก็ได้แนวทางเพราะทุกอย่างที่ทำมันแนวนี้แต่พยายามพูดว่ามันเป็นเรื่องของมืออาชีพคุยกันผมเองก็ไม่ได้รู้เรื่องนะท่านก็อย่างที่จะมีคนคอมเมนต์นู่นเนี่ยเราก็ยินดีรับฟังแต่ก็ต้องบอกว่าเราไม่ได้ไปมั่วๆเรามีทีมที่เป็นมืออาชีพมานั่งคุยวางแผนกันอย่างเป็นระบบ ก็ประมาณนั้นก็สร้างความมั่นใจขณะเดียวกันก็คงในอนาคตคงต้องพัฒนาทีมเราให้เป็น heavy ให้ได้เหมือนกันของทีมกทมของก็ไม่ใช่กทมของประเทศไทยนะ
อันนี้ถือว่าเป็นกลุ่มแรกที่ถอนกำลังออกไปเลยไหมครับอาจารย์
จริงแล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญมามีฝรั่งเศสกลุ่มเล็กเข้ามาแล้ว แต่เขาทำเรื่องสแกนเขาก็ถอนไปแล้ว มีประเทศอื่นที่มากันเหมือนกันเพราะก็มีหลายประเทศมาเขาเข้าออก
เขาฝากข้อเสนอแนะอะไรไว้ไม่ให้อีกไหมครับ
เขาก็บอกว่าเรามาถูกต้องแล้วเขาบอกว่าทำเรื่องมี ผู้เชี่ยวชาญควบคู่กันไปมันจะปล่อยให้แต่เครื่องมือเครื่องจักรไปต้องมีวิศวกรอยู่หน้างานตลอด เพื่อดูเรื่องความปลอดภัยของการถล่มแล้วคอยดูว่ามีผู้รอดชีวิตหรือมีผู้ที่เสียชีวิตอยู่ตรงบริเวณที่เครื่องจักรหนักหรือเปล่า ก็ตรงกันครับไม่มีอะไรนะ
อย่างของกลุ่มนี้คือความ
นะ
ยังมีใครอยู่กับเราอ่ะนานาชาติที่ไหนยังอยู่
ผมว่าจริงแล้วก็มีมีมีอีกแต่ว่าอย่างที่บอกกันเราไม่พูดประชาติแล้วกันครับ
อย่างของกลุ่มนี้เขาเชี่ยวชาญในเรื่องไหนครับอาจารย์
ผมเชื่อว่า Search and Rescue คือช่วงเจ็ดวันแรก
อ๋อเป็นเกี่ยวกับการกู้ชีพ
เพราะว่าเขาจะยืน กู้ชีพเลยก็คือว่าอย่างที่บอกเขามีความเชี่ยวชาญในการกำหนดก็อย่างที่บอกทีมนี้มาถึงปุ๊บวันแรกเขาไม่เคยมาเขายังไปหาจุดที่มีผู้เสียชีวิตได้เลย
อืม
วิเคราะห์จากพฤติกรรมอ่ะ
อืม
อย่างที่เออเราเราผมนั่งอยู่ข้างบนผมก็สังเกตการทำงานเขานะเขาก็ดีเขาก็แบบสังเกตรายละเอียดเช่นรองเท้าตกอยู่ที่ไหนรองเท้าหมวกกันน็อกตกที่ไหนแล้วก็ locate ไปสัมภาษณ์ไอ้ผู้เจ็บผู้ป่วยก่อนเลยแล้วก็ทำ map ก็แล้วที่มาเนี่ยก็ไม่ใช่มีแต่ผู้กู้ภัยนะมีทั้งนักกฎหมายมีทั้งวิศวกร Data Engineer เขาก็จะมีห้องเลยที่เขาเอาข้อมูลต่างๆมาทำในโมเดลเขาก็จะเริ่มใส่ว่าเจอคนป่วยเอ่อที่ไหนเจอผู้รอดชีวิตอยู่ชั้นไหนมันก็จะมีโมเดลลิ่งแล้วก็เดี๋ยวก็ส่งต่อให้เราด้วย
เขาบอกว่ายากไหมครับอาจารย์
เขาบอกเป็นเคสที่ยากที่สุดที่เคยเจอก็คือเป็นเคสที่เขาซับซ้อนว่าไม่เคยมี เท่าที่ประสบการณ์นะไม่เคยมีตึกสูงขนาดนี้ที่เสียหายด้วยแผ่นดินไหวนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นตึกแบบอาจจะเล็กลงมาหน่อยก็เป็นสิ่งที่มันซับซ้อนเขาก็บอกตรงเลยว่าซับซ้อนครับ
อาจารย์ภาพรวมของวันนี้ยังเป็นไปตามแผนที่เราประเมินไว้ตั้งแต่เช้าไหมคะจนถึงเย็นเนี้ย
ผมว่าอาจจะอาจจะช้านิดนึงเพราะมันมีติดกระบวนการไอ้ไอ้อะไรนิดนึงแต่ว่าก็เดี๋ยวจะเร่งได้แล้วว่าจากนี้ก็น่าจะเร่งง่ายขึ้น
ติดอะไรเหรอคะอาจารย์
มันก็มีกระบวนการเรื่องเกี่ยวกับทางด้านในการตรวจสอบอะไรหน่อยนึงครับไม่มีอะไรหรอกก็เดี๋ยวก็ลุยต่อละครับ
ตรวจสอบสัญญาณชีพเหรอคะหรือว่า
เอาไม่ไม่ใช่ตรวจสอบเรื่องวัสดุอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
คือเราบางทีมันก็มีเรื่องที่เราต้องให้ความร่วมมือกับหน่วยงาน
เรื่องทางคดีอะเหรอคะ
อ่านิดนึงแต่ไม่ไม่ได้เสียหายอะไรมากก็คือแบบแล้วก็ผมว่า
พวก พวกเหล็กพวกอะไรที่เขาจะไปตรวจเพิ่มเติมนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่แล้วเราก็มีการจัดไอ้ระเบียบภายในด้วยเรื่องการวางอะไรก็มีการเคลื่อนแต่เดี๋ยวก็ลุยได้เต็มที่แล้วผมว่า
ตอนนี้การลุยนี่คือจะเป็นทั้งสี่โซนไหมคะ A B C D ไปหมดเลยหรือว่าเรา
ผมว่า A เข้าได้หลังสุดเอ้ย B เพราะว่า B มันอยู่ลึก B แค่หนักเข้าไม่ถึงไงเพราะ B มันถูกล้อมด้วยที่จอดรถกับไอเอเทียมด้านหน้ามันต้องลุย A ก่อนพอลุย A ทำเนินขึ้นไปเดี๋ยว B ตามแต่อยากจะให้ B เร็วนะเพราะว่า B เป็นจุดที่เราคาดว่ามีเคยมีผู้รอดชีวิตอยู่ไงถ้าเกิด B เราเข้าไปได้เร็วก็อาจจะเอาเครื่องมือหนักไปตรงจุดที่เราเจาะไม่ได้ก็อาจทำให้เราเห็นตรงจุดนั้นนะว่าสุดท้ายแล้วมันคืออะไร
เมื่อเช้าบอกว่าเหลืออีกหนึ่งเมตรจะขุดเจาะไปตรงนั้นได้ตอนนี้
ตอนนี้
ยังเท่าเดิมไหมคะหรือว่า
คือตรงนั้นไม่ได้จุดขุดเจาะเพิ่มเพราะเราไม่ได้เอาแรงคนไปแล้วและคือตามตามหลักไอ้จุดที่เราบอกว่าคนอยู่มันอยู่ลึกไปสามเมตรใช่ไหมแล้วเขาก็
อืมอืมอืมค่ะ
ขุดลงไปเมตรกว่าเกือบสองเมตรแต่ตรงจุดนี้ถ้าเครื่องมือหนักถึงเนี่ยจ้วงทีเดียวก็ถึง
อ๋อ
ก็คงต้องดูว่าสุดท้ายแล้วมีใครอยู่ไหมก็ดีต้องมาเทียบกับข้อมูลที่เราเห็นนะว่าสุดท้ายแล้วข้อเท็จจริงเป็นยังไงครับ
อย่างจุดอื่นที่ใช้เครื่องมือหนักค่ะแต่ว่าจุด B อ่ะเราใช้วิธีการไหนมาตลอดของวันนี้ยัง
คือชุด B เนี่ยใช้วิธีเริ่มจาก
ยังตะกุยอยู่
รื้อแผ่นหนักก่อนใช่ไหมรื้อเอาเครนยกแผ่นหนักซึ่งไม่ได้หนักก็คือแปดตันนะแล้วก็ เจาะ แต่ถ้าเกิดจุดนี้ตอนนี้ไม่มีแล้วก็คือหยุดก็เตรียมเครื่องมือหนักลุยเลยเพื่อเอาตัว
อาจารย์วันนี้มีมีเจอเพิ่มเติมบ้างไหมคะ
เรายังไม่ได้คุยแต่ไม่ได้ไม่ได้เพิ่มเติมยังไม่เพิ่มเติมมากเพราะเราอยู่ในโซนหน้าโซนหน้าเนี่ยเป็นโซนที่อาจจะแบบผู้เสียชีวิตไม่ได้อยู่ตรงนี้เยอะ
คือเพิ่มจากเช้าที่แพทย์อาจารย์บอกว่าสองคนที่สุภาวดี
ก็คือเมื่อคืนยังไม่ได้มีเพิ่ม
ค่ะ
อืม
อาจารย์ครับเครื่องจักรที่
มีอยู่พอไหมหรือว่าต้องเสริมอะไรอีกไหม
ตอนนี้พอแล้วแต่มันจะมีตอนนี้คงต้องคิดแล้วว่าอีก step ข้างหน้าคืออะไรก็มีเรื่องเตรียมพวกอะไรต่างๆว่ามันทำงานหนักมากมีท่อไฮดรอลิกแตกมีอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวคงต้องเตรียมพวกนี้ไว้
ค่ะเห็น
ผู้ว่าครับคืนนี้ทีมค้นหาจะสามารถลุกขึ้นไปได้ไหม
คือตอนนี้คิดว่าต้องเอาทีมหนักไปก่อน ผมคืนนี้น่าจะลุยได้ได้เยอะเลยอ่ะก็คงจะตัดเข้าไปใน A ให้เยอะที่สุดแล้วพยายามปีนเข้าไปที่ B ให้ได้ส่วน C เราก็ตีออกไปอยู่แล้วครับ
ท่านคะไอ้รถที่มันขุดเจาะอะค่ะมันเสียไปประมาณสักสามคันแล้วเนาะเท่าที่หนูนับ
ใช่ใช่
มีมีมาเข้ามาเพิ่มเติมทดแทนไหมคะ
คือเสียเนี่ยรถไม่ได้เสียมันระบบไฮดรอลิกเสียก็ช่วยเปลี่ยนท่อไฮดรอลิกเร็วกว่าเพราะการการไป mobilize ที่อื่นมามันยากก็เตรียมแล้วก็นี่ต้องสั่งการเราให้เตรียมล่วงหน้าเลย
ค่ะ อ๋อ ออกก็คือซ่อมเอาแทนแทน
ใช่ใช่มันก็ปกติพวกนี้มันมันทำงานหนักมากนะ
ค่ะ
มันก็แล้วก็พวกเรื่องเกี่ยวกับ คนที่อยู่หน้างานก็อย่างที่บอกทหารราบต้องเดินคู่ไปกับรถถังอ่ะเพราะทหารราบต้องคอยดูว่าเฮ้ยตรงไหนเป็นจุดก็ต้องทำงานคู่กันครับ
อื
ท่านคะแล้วเรื่องสัญญาณชีพยังเจอ
ม
นั่นตอนนี้ไม่เจอแล้วครับ
อาจารย์เห็นบอกว่าบริจาค ของบริจาคของโดยเฉพาะถุงมือพวกหน้ากากอันนี้พอยังครับ
ผมว่าพอนะจริงๆแล้วของพวกนี้มันต้องจัดหาเองด้วยคือเราคงไม่ได้หวังคือสิ่งที่สำคัญในการทำงานเราก็ต้องไม่หวังของบริจาคคือต้องมีการจัดซื้อมาให้เตรียมพร้อมอ่ะส่วนของบริจาคก็พวกอาหารอะไรก็เป็นเรื่องที่เพิ่มเติมได้แต่ของที่จำเป็นในการกู้ชีพกู้ภัย มันคงเอาของบริจาคไม่ได้เพราะว่ามันเป็นหัวใจของการดำเนินการ
ในส่วนของน้ำมันกับเครื่องจักรเนี้ยใช้วันหนึ่งประมาณสักกี่ลิตรพอกลมๆได้ไหมคะ
น้ำมันก็หลายแสนอยู่นะครับ
หลายแสนลิตร
แต่ตอนนี้ หลายแสนบาท
อ๋อต่อวัน
แต่ละครับแต่ตอนนี้ก็เนี่ยกำลังจะดูเรื่องค่าใช้จ่ายว่า แต่หลายคนที่มาเนี่ยเขาเป็นเป็นอาสามาช่วยใช่ไหมเรื่องเครนอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายในระยะยาวผมว่ามันก็ต้องเป็นธรรมกับเขาอ่ะก็คือต้องจ้างให้เป็นเรื่องเป็นราว
ค่ะ อืม
นี่เดี๋ยวต้องดูระบบว่าจะเบิกจ่ายยังไงมันก็มีหลายส่วนเหมือนกัน ก็จะเห็นว่าคนที่ทำงานในในพื้นที่ที่มีสองส่วนก็คือเอกชนกับราชการดูเอกชนเบิกใครราชการเบิกใครเอกชนจะเบิกกับเจ้าของงานหรือเบิกกับประกันภัยหรือเบิกกับผู้รับเหมาก็จะมีที่เนี่ยกำลังให้ทำรายละเอียดอยู่ครับ
อาจารย์ครับเป้าหมายหลักหลังจากนี้ของทีมกู้ภัยอย่างแรกที่ต้องทำเลยคืออะไรครับ
ผมว่าก็รื้อให้เยอะที่สุดนะรื้อเข้าไปถึงจุดที่เราพบซาก
ให้ได้เร็ว
ผู้เสียชีวิตก่อนนะก็เอาตรงจุดนั้นก่อนแล้วก็แล้วก็ แต่มันก็ต้องเป็น sequence เป็นขั้นตอนอยู่แล้วคือต้องเอาทยอยเอาออกเพราะว่าด้านบนไล่ลงมาเพราะว่ามันก็จะทำให้ไม่ไม่พังอ่ะถ้าทำด้านล่างก็อาจจะเกิดการพังทลายคงต้องระวังนะก็คงต้องจัดการให้เร็วที่สุด
ค่ะอาจารย์ค่ะขอถามเพิ่มเติมกรณีจุดที่พบร่างของผู้เสียชีวิต วันนี้เราพอมีหวังสักจุดไหมคะที่จะสามารถนำร่างผู้เสียชีวิตออกมาได้
น่าจะมีอ่ะน่าจะมีครับ น่าจะพยายามเอาออกให้มากที่สุดแล้วก็ต้องเริ่มเริ่มแล้วมันต้องมีพิสูจน์เรื่อง ดี เอ็น เอ เรื่องอะไรเพราะตอนนี้ทำตำรวจพอถอก็เตรียมตัว ว่าจะดำเนินการยังไงพอมาถึงปุ๊บได้จะตรวจ
อ๋อ
ดี เอ็น เอ ยังไงจะ เอ่อเก็บนำผู้เสียชีวิตไปไว้ที่ไหนอะไรเงี้ยก็มีการคุยกันแล้วเรียบร้อย
ค่ะ
นะ
ตรงตรงโพรงโซนดีโซนซีที่ขุดเจาะไปได้เมื่อวานนี้ตอนเย็นนะคะ
ครับ
เรามีการสำรวจได้ลึกประมาณไหนแล้วคะ
ก็ผมว่าก็ตันเข้าไปก็ตันนะเพราะมันมีเศษอะไรอยู่มันก็เป็นโพรงอ่ะเป็นโพรงใหญ่แต่ว่าเข้าไปถึงแล้วมันก็ไปต่อไม่ได้ครับก็ไม่จะเอาเครื่องมือหนักเข้า
ครับ
วันนี้ท่านผู้ว่าได้คุยกับท่านอนุทินบ้างไหมคะก่อนที่จะเดินทาง
วันนี้ยังไม่ได้คุยเลย ก็จริงแล้วมันก็ไม่มีอะไรที่ต้องไปคือไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็เลยไม่ได้ไม่ได้โทรไปกราบเรียนท่านมา
เห็นมหาดไทยเขาแถลงตอนห้าโมงเย็น
อ๋อก็ดีครับก็อาจจะเป็นเรื่องอื่นเรื่องเพราะวันนี้เมื่อวานท่านอนุทินมาก็ก็ดูเรื่องระบบการรักษาความปลอดภัยข้างในเรื่องการอะไรเงี้ยนะคืออยากให้มันเป็นเอ่อมีการแยกอย่าให้ใครไปเดิน
อ๋อเหมือนเรื่องการรักษาหลักฐานอะไรอย่างนี้ไหมคะหรือว่า
ข้างใน คงว่าไม่มีหลักฐานหรอกแต่ท้ายว่าก็อยากให้เฉพาะผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าไปเพื่อจะได้ไม่มีอันตรายถ้าเกิดมีอะไรเกิดขึ้นเลย
ตอนนี้พอถอเข้าไปเก็บหลักฐานหรือยังคะท่าน
อ่า
พอถอเข้าไปเก็บหลักฐาน
พอถอพอถอนี่กลุ่มไหนคือมันมีสองกลุ่มใช่ไหมกลุ่มหนึ่งก็คือเก็บผู้เสียชีวิตกับกลุ่มหนึ่งก็คือเก็บตามกรมโยธาธิการ อันนั้นก็กรมโยธาธิการเข้ามาแล้วไงวันนี้ตอนบ่ายที่เห็นว่าของที่ก็เดินกันอยู่ข้างใน
อาจารย์ได้ประเมินเป็นเปอร์เซ็นต์ไหมคะว่าที่ลือซ่าออกมาเนี่ยณขณะนี้ไอ้จุดโซน A กับโซน B น่าจะกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะอาจารย์
คือตอนนี้ยังไม่ได้พับเปอร์เซ็นต์แต่ผมว่าก็ดีนะเดี๋ยวจะลองต้องทำเป็นเปอร์เซ็นต์ดูว่าเราประมาณการว่าทั้งหมด สี่หมื่น ตันแต่ละวันมันออกเท่าไหร่เรารู้อยู่แล้วนี่เพราะมีน้ำหนักน้ำหนักอยู่ก็คิดว่าน่าจะเออก็ดีเดี๋ยวเราไปทำพล็อตดูว่ามันได้กี่เปอร์เซ็นต์อะไรก็ทำเหมือน งานก่อสร้างครับ โอเคนะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะคะอาจารย์